รู้เป็นไรเนี่ยไปเดินข้างนอกมานะก็ว่าก็มารู้สึกว่าคันเนื้อคันตัวจริงๆเลยเนี่ย
เป็นอะไรเนี่ยพี่เห็นนั่งบ่นตั้งนานแล้วเนี่ย
พี่เสพไปเดินอยู่ข้างนอกมาหลายต่อหลายครั้งนะกลับมาทีไรพี่รู้สึกว่าเนื้อตัวพี่คันไปหมดเลยอ่ะ
หรอแล้วนี่อาบน้ำหรือยังเนี่ย
อาบแล้วเนี่ยพี่อาบแล้วพี่ก็นั่งบ่นพี่คนเดียวเนี่ยเพราะพี่รู้สึก
นี่ขนาดนะขนาดอาบน้ำแล้วยังคันอยู่อีกเหรอ
ไม่สบายตัว อืม
อืมเอางี้ไหมพอดีเอ๋ไป ผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยมาได้แป้งฟรีมากระป๋องหนึ่ง
อืม
มันเป็นแป้งเบอร์เท้ายี่ห้อ Combat ของบริษัท เจ เอส พีเขา
แล้วมันสามารถทาตัวได้เหรอจ๊ะ
ทาได้ตัวนี้นะมันมีส่วนผสมของการบูนเมนทอลซิงค์ออกไซด์และคาลาไมน์มันช่วยแก้คันลดกลิ่นอับได้ด้วยนะ
ไหนพี่ดูสิ
อ่าลองทาดู
พี่ลองนะ แล้วผสมผสมเป็นยังไงบ้างอะจ๊ะ
หึ
ส่วนผสม
สุ รู้ไหมว่าเขาบอกว่าช่วยให้มันแก้คันใช่ไหมพอเอ๋เดินลุยน้ำออกมานะรู้สึกคันมากคันเท้ามากก็เลยไปหาน้ำเปล่าอะล้างเท้าแต่เขาบอกว่าก่อนที่จะใช้อ่ะให้ทำความสะอาดบริเวณนั้นก่อนนะแต่ว่าเขาห้ามใช้
อืม
กับเด็กที่อายุต่ำกว่าสามขวบแล้วบริเวณที่ผิวบอบบาง
อืม
อืมเพราะเพราะว่ามันมันมันเย็นอ่ะถ้าเกิดว่าใช้
ใช่ใช่พี่รู้สึกว่าพี่ทาไปแล้วพี่รู้สึกเย็นๆเหมือนกันนะ
ใช่แล้วเป็นไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหมอาการคัน
ก็เริ่มเบาลงนะ
เหรอเนี่ยรู้ไหมพี่ปูบริษัทเนี้ยนะเขาขายของหลายชนิดมากเลยอะแต่ว่าเอ๋ไปได้ตัวนี้มาเป็น product ที่ดีมากเลยอะพออ่านแล้วอะไรแล้วอะ
แล้วถ้าเกิดพี่สนใจอะพี่จะสั่งซื้อได้จากที่ไหนจ๊ะ
ก็ถ้าเกิดว่าพี่ปูสะดวกกับพี่ปูก็ขี่รถไปที่สาธุห้าสิบแปดหรือไม่ก็เข้าทางพระรามสามซอยยี่สิบเก้าได้ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาอะจะขายอยู่ที่นั่นหรือไม่พี่ปูก็โทรสั่งกับพนักงานก็ได้นะ
เออติดต่อไปเลยจ๊ะ
ศูนย์สอง หกแปดสาม ห้าสามสองสี่
ติดต่อกับใครได้
ติดต่อกับพนักงานได้ทุกท่านเลย หรือไม่ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอส พี เทรดดิ้ง ดอท เน็ต ก็ได้ ถ้าพี่ปูสนใจนะ
อืม เขาสามารถบอกทุกอย่างให้เราเลยใช่ไหมถ้าเกิดเราเข้าไป
ใช่ ใช่ เขาสามารถแนะนำได้ เขาอาจจะแนะนำดีกว่าเออีกด้วยซ้ำ เพราะว่าเอก็ อ่านจากในนี้มาอีกทีอะแต่ว่าพนักงานเขาอะดีนะ แนะนำได้ดีด้วย
อย่างนั้นพี่ควรจะต้องลองใช้บริการของทางบริษัท เจ เอส พี ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องกระปุกนี้เอยกให้พี่ปูเลยแล้วกันเดี๋ยวไปซื้อกระปุกใหม่
โอเคขอบคุณค่ะ
คัด